ไปดูเหตุการณ์ที่ชลบุรี อันนี้สลับสับเปลี่ยนกันบ้างนะฮะ มันมีแต่เรื่องฆาตกรรมเยอะเหลือเกิน แต่อันนี้คุณผู้ชมฮะ ลองไปดูภาพ นี่ก็บาดเจ็บเหมือนกัน เป็นภรรยานะฮะ ชื่อว่าคุณพัชรนันท์ คุณผู้ชมฮะ แล้วเรื่องราวเนี่ย อันนี้เธอถูกผัวตี ดูภาพตอนที่เธอบาดเจ็บหน่อยเนี่ยนะฮะ เมื่อคืนนี้ทางตำรวจเองคุณผู้ชมฮะที่สัตหีบ เขาได้รับแจ้งนี่ฮะทางด้านคุณพัชรนันท์เนี่ยนะฮะโดนทางด้านของนายเอก ซึ่งเป็นสามีเอามีดง้าวฟันหัวเนี่ยนะฮะจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บ แล้วปมเนี่ยวันนี้เราก็ไปเจอกับเจ้าตัวด้วย นี่คือภาพตอนเมื่อคืนนะฮะ นี่ แล้วตัดไปที่ภาพวันนี้ที่เราไปเจอกับคุณพัชรนันท์วันนี้เองเนี่ยเธอเย็บแผลเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ถามทางคุณพัชรนันท์บอกข้อเท็จจริงเกิดอะไรขึ้น เจ้าตัวเนี่ยไปเย็บมาเก้าเข็มแล้วก็บอกปมที่โดนมีดง้าวฟันหัวเนี่ยมันมาจากกรณีที่ผัวเนี่ยขี่รถมาตาม แล้วบอกว่ายังไงคืนนี้จะนอนที่ไหนจะกลับบ้านไปนอนกับพี่ไหมตัวเธอมาเยี่ยมญาติเธอบอกไม่ไปเดี๋ยวจะนอนกับญาติเนี่ยแหละผัวโมโหนะฮะก็เลยเอามีดง้าวฟันศีรษะล่าสุดมีวงจรปิดเห็นหลักฐานชิ้นนี้เป็นยังไง
ภาพกล้องวงจรปิดฮะก็คือเห็นตัวในเอกก็คือคนก่อเหตุเป็นผัวนี่แหละฮะขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในหมู่บ้านของฝั่งญาติญาติของภรรยา ปรากฏว่าเห็นเอกเข้ามาประมาณสักสามทุ่มครึ่งตอนนั้นเนี่ยภรรยากำลังนั่งรับประทานอาหารสังสรรค์กันอยู่เอกเนี่ยขับรถไปปรากฏพอไปถึงเขาบอกเห็นได้ยินว่าถามคำเดียวชาวบ้านแถวนั้นก็ยืนยันว่าถามคำเดียวแล้วเสียงโวยวายทะเลาะกันเลยนี่จะได้ยินเสียงโวยวายหลังจากนั้นเอกวิ่งหนีฮะ
นี่ นี่คือตอนน่าจะฟันแล้วใช่ไหม
ใช่ฮะ
ครับลืมเล่าให้ฟังพอมันเอามีดง้าวฟันหัวเมียปรากฏญาติเมียไล่กระทืบนะฮะ
ใช่ฮะ
ที่เมื่อกี้เห็นศรเหลืองๆอ่ะที่ชี้ญาติเมียใช่ไหม
ใช่ฮะ
ไล่กระทืบเนี่ยฮะเพื่อนบ้านปฏิกิริยาไวนะฮะเพื่อนบ้านได้ยินเสียงปั๊บลุกเลยฮะ
อืม
นี่แล้วดูฮะเอกโดนไล่กระทืบนะฮะ
แล้วก็ญาติเมียวิ่งตามมา
นี่ญาติเมียวิ่งไล่กระทืบครับคุณผู้ชมฮะมีมุมอื่นอีกไหม
ใช่ก็จะมีมุมต่อๆไปก็คือเพื่อนบ้านใกล้เคียงเขาติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ก็จะเห็นลักษณะก็คือตัวของเอกเนี่ยก็คือวิ่งไปเรื่อยๆเลยตรงวิ่งไปตรงนี้เขาไม่ได้ถูกกระทืบต่อแล้วเพราะถูกกระทืบแค่จุดเดียวคือที่หน้าบ้านหลังจากที่เขาไปแย่งมีดได้เอกก็เลยหลบหนีออกจากพื้นที่เลยทันที นี่ฮะ
ล่าสุดวันนี้เราไปเจอคุณพัชรนันท์เราก็ถามพัชรนันท์ แล้วยังไงจะให้อภัยสามีไหมเจ้าตัวบอกไม่ให้ เอกเนี่ยมันขู่ฉันมาแล้วหลายรอบแล้วเมื่อคืนนี้มันเอามีดฟันหัวฉันเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวลองหยุดภาพตอนที่ญาติเขาวิ่งไล่ไอ้เอกหน่อยก็ได้นะฮะที่เป็นตัวสีเหลืองอ่ะเนี่ยฮะเห็นไหมฮะญาติญาตินะฮะหลายคนเลยที่วิ่งไล่ตามคุณพัชรนันท์บอกว่าครั้งนี้จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเหตุการณ์ครั้งนี้หลังจากมันฟันหัวฉันฉันกลับมาจากโรงพยาบาลปรากฏว่ามันหนีไปแล้วเนี่ยนะฮะแล้วล่าสุดเนี่ยเธอเองเนี่ยก็ส่งแชทมาให้เราดูด้วยประมาณว่าความโหดของผัวนอกจากไม่ยอมกลับไปนอนด้วยเอามีดฟันหัวแล้วผัวเองคุณผู้ชมฮะก่อนหน้านี้มันโพสต์ขู่มันเหมือนจะฆ่าฉันมาหลายรอบแล้วจะให้ฉันกลับไปอยู่กับมันได้ยังไงวันนี้ในฐานะเมียส่งหลักฐานนะฮะที่เจ้าเอกมันโพสต์ขู่มันแชทลงรูปปืนใช่ไหม
ใช่ฮะ
แล้วบอกพร้อมจบค่าดูแลคนที่
กูรักไม่ดี
เออนี่ฮะ นอกจากนี้ลงรูปปืนอีกรูปที่สองครับ รักจริงไม่เคยทิ้งหัวใจฉันรักเธอคนเดียวไม่เคยมีใครก่อนเสมอแล้วก็ลงรูปปืนซึ่งภรรยาบอกแล้วจะให้หนูกลับไปอยู่กับมันได้ยังไง หลังจากนั้นภาพที่สามอันนี้เหน็บปืนไว้ที่เอวเลยคุณผู้ชมฮะ รักเมียกูให้ดีๆ
อย่าทำอย่างกู
อย่าทำอย่างกู มาถึงจุดสำคัญแล้ว นี่ฮะ ล่าสุดยังหลบหนีอยู่ฟังเสียงภรรยาหน่อยฮะ
ยืนมาพูดอยู่แป๊บเดียวก็เหมือนธรรมดาปกติ
ครับ
เขาก็แค่มองหน้าเราเราก็นั่งอยู่ตรงนี้นะหน้าประตูเอายังไงเขาบอกงี้เขาบอกว่าเอายังไงก็เอาไงบอกก็บอกแล้วไงว่าจะไปขายของพรุ่งนี้ก็บอกแล้วไงยายบอกให้นอนกับยายก่อนแค่วันเดียวแล้วจนเย็นพรุ่งนี้ค่อยมารับพูดแค่นี้แหละ มันวิ่งมาเลยแค่นั้นน่ะฟันเลย
อ๋อกี่ครั้งแม่
ฟันไปสองสามครั้งสามครั้งแต่ตรงนี้มันมันไม่เข้ามันเดินเหมือนโดนสัน แต่ตรงนี้มันโดนแล้วเอาแขน รับไปอย่างนี้ไงมันก็โดน
คุณผู้ชมครับและล่าสุดเนี่ยหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยที่เอกมันโพสต์เรื่องเรื่องปืนเนี่ยนะฮะและตอนแรกบอกว่ามันหนีผู้สื่อข่าวของเราน้องนัทนายไปเจอเอกแล้ว
ใช่ฮะเจ้าตัวเองวันนี้ก็คือยังเดินทางไปทำงานตามปกติตัวเองบอกว่าไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นข่าวใหญ่โตอะไรนะฮะวันนี้เอกก็เลยเปิดใจบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เขาบอกเขาอยากจะชี้แจงเหมือนกันเขาตั้งใจจะเดินทางไปรับภรรยาจะกลับบ้านเท่านั้นเองเพื่อจะมาเตรียมของจะเอาไปขายอีกวันหนึ่งปรากฏพอไปถึงปุ๊บเห็นภรรยาเนี่ยนั่งกินเหล้ากันอยู่เป็นสิบสิบคนกับกลุ่มญาติแล้วเขาก็เลยถามเหมือนทำนองว่าเนี่ยที่ไม่กลับเพราะว่าจะกินเหล้าใช่ไหมภรรยาฟังแล้วรู้สึกเหมือนโกรธโกรธเสร็จภรรยาด่าพ่อล่อแม่ฝั่งผัวเลยเขาก็เลยรู้สึกไม่พอใจที่คุณมาด่าแบบนี้ด่าสารพัดไม่ดีเจ้าตัวก็เลยเอามีดเนี่ยทำร้ายร่างร่างกายตัวอดีตภรรยาไปเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นบอกว่าผมเองเนี่ยเหมือนถูกด่าก็เลยโมโหแล้วทั้งหมดทั้งมวลอยากจะชี้แจงกลับว่าที่ผ่านมาไม่ได้ข่มขู่แล้วก็ไปทำร้ายภรรยาอะไรมาก่อนเลยแต่ภรรยานั่นแหละที่ชอบขี้เมาแล้วก็โวยวาย
เขาไล่ไล่เราเหมือนกับแบบว่าเราไม่เคยเป็นอะไรกันอย่างเงี้ยครับผม
ได้ยังไงครับ
ใช่เขาพูดเขาพูดบอกเออจะไปไหนก็ไปไม่ไม่ต้องมายุ่งอะไรพวกเนี้ยครับผม ก็ต่าง ผมบอกจะจบไหมจะจบก็ต้องจบแต่ญาติเขาอะพุ่งเข้ามาหาผมก่อนผมก็
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชายครับผู้ชายพุ่งเข้ามาหาผมก่อนแล้วทีนี้ผมก็ถืออาวุธไว้เออผมเอาไว้ป้องกันตัวผมก็ พุ่งเข้ามาหาผมผมก็เอาเลยครับผมผมก็พลาดไปเลยก็โดนแฟนนะครับเพราะว่าแฟนนะเป็นคนให้เขามา มา มากระทืบผมก็ไม่ได้ตั้งใจครับ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นทางผัวเองก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจแต่เมียพูดจาไม่ดีใส่ก็เลยโมโห